สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอ่านมาเล่า วันนี้พี่ธีร์มาเล่าเรื่องที่บอกเลยว่า หลายคนน่าจะเจออยู่ในชีวิตประจำวันแน่ๆ นั่นก็คือคน Toxic ครับ เอาจริงๆคำว่า Toxic ฟังดูแรงนะ มันแปลตรงตัวเลยคือเป็นพิษ แต่ในชีวิตจริงมันไม่ได้หมายถึงสารเคมีอะไรหรอกครับ มันหมายถึงคนบางประเภทที่เวลาเราอยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกเหมือนโดนดูดพลัง เหมือนโดนทำให้หมดแรงไปเรื่อยๆ เคยไหมครับ คุยกับใครบางคนแป๊บเดียว เหมือนโดนดูดพลังไปหมด เหมือนพลังชีวิตติดลบ <laughs> บางทีไปนั่งกินข้าวกันนะ ถ้ากลับมาบ้าน เหมือนต้องชาร์จแบตอีกครึ่งวันกว่าจะฟื้น ทีนี้เรื่องนี้พี่ธีร์ไม่ได้มาเล่าลอยๆหรอกครับ จริงๆ แล้วพี่ธีร์ไปอ่านหนังสือชื่อว่า ขั้นตอนรักษาแผลใจจากคน Toxic ที่นักจิตวิทยาแนะนำ เขียนโดย Doctor Stephanie Moulton Sarkis ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ และปัญหาพวกนี้แหละครับ แต่ก่อนอื่นขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่พี่ธีร์จะเล่า ไม่ใช่การเอาหนังสือมาอ่านตรงๆนะ เพราะเดี๋ยวเรื่องลิขสิทธิ์มันจะวุ่นวายเอา อันนี้คือพี่ธีร์อ่านแล้วสรุปนำมาเล่าในแบบสำนวนของพี่ธีร์เอง ใส่มุกบ้าง เล่าตามประสบการณ์บ้าง อ้างถึงเหตุการณ์ที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันบ้าง เพื่อให้ทุกคนฟังแล้วเข้าใจง่าย และได้อะไรกลับไป แล้วถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า อืม มันมีประโยชน์ อยากได้รายละเอียดแบบเต็มๆลึกๆ พี่ธีร์ก็อยากชวนให้ไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านเองครับ มันดีจริง ๆ
โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เวลาเราพูดถึงคน Toxic หลายคนอาจจะนึกภาพแบบคนชอบด่า คนชอบบ่น คนชอบว่าเรา แต่จริงๆ แล้ว Toxic มันกว้างกว่านั้นเยอะครับ บางคน Toxic ด้วยการพูดจาลบๆ ตลอดเวลา บางคน Toxic ด้วยการเอาแต่ได้ ตัวเองต้องมาก่อนเสมอ บางคน Toxic ด้วยการชอบดูถูกคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า หรือบางทีก็ Toxic แบบ passive คือไม่พูดตรงๆ แต่แสดงพลังงานด้านลบออกมาตลอด เอาจริงนะครับ คนพวกนี้แหละที่โผล่มาได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ในกลุ่มเพื่อน หรือบางทีก็ในครอบครัวเองด้วย แล้วทำไมคนพวกนี้ถึงส่งผลกับเรา แรงขนาดนั้น เพราะมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่รับพลังงานกันครับ เคยไหมครับ เวลามีใครสักคนหนึ่งอารมณ์เสีย เดินเข้ามาในห้อง เฮ้ย บรรยากาศมันเปลี่ยนเลยนะ ทั้งห้องเงียบ ทั้งหมดรู้สึกอึดอัดทันที แบบไม่ต้องมีใครพูดอะไรเลย นี่แหละครับ พลังงานลบของคน Toxic แล้วบางทีคน toxic ยังไม่รู้ตัวด้วยนะ ว่าตัวเองเป็นแบบนั้น แต่เรานี่แหละ คือเหยื่อที่ต้องรับผลเต็มๆ ตัวอย่างง่ายๆเลยแหละครับ ที่หลายคนเจอ เวลาเลื่อน Facebook หรือ X Twitter เดิม เจอคนที่โพสต์ด่า โพสต์บ่นทุกวัน พอเราเผลอไปอ่านบ่อยๆเข้า จริง ๆ มันดูดพลังเราจนเครียดโดยไม่รู้ตัวเลย หรือบางทีในออฟฟิศเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ว่าทำอะไรก็บ่นไม่เคยพอใจสักอย่าง แค่ได้ยินเสียงบ่นทุกวันก็หมดแรงแล้วครับ ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วเราจะทำยังไงดี นี่แหละครับ คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้เขาแนะนำไว้ และพี่ธีร์ก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลย เราต้องรู้จักระบุให้ได้ว่าใครคือคน toxic ในชีวิตเรา มันอาจจะฟังดูง่ายนะครับ แต่จริงๆ ไม่ง่ายเลย เพราะบางทีคน toxic ไม่ได้มาพร้อมป้ายชื่อบอก เขาอาจจะมาในรูปแบบเพื่อนที่เรารัก ครอบครัวที่ใกล้ชิด หรือแม้แต่แฟนเราก็ได้ บางครั้งเราก็เถียงตัวเองด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ เขาไม่ได้ toxic หรอกมั้ง เขาแค่เครียด แต่ความจริงคือ ถ้าพฤติกรรมเขาส่งผลกับเราตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง หรือหมดพลัง นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ชัดมากแล้วครับ
ยกตัวอย่าง สมมุติเราเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เวลาเราดีใจจะเล่าอะไรตื่นเต้นให้ฟัง เขากลับสวนมาแบบ เรื่องแค่นี้เอง ของเราสิ เจ๋งกว่า โอ้โห ฟังแล้วใจห่อเหี่ยวเลยนะครับ หรือเรามีแฟน แล้วแฟนชอบพูดเปรียบเทียบตลอดว่า ดูสิ เพื่อนฉันยังทำได้เลยทำไมเธอทำไม่ได้ ฟังไปฟังมาความมั่นใจในตัวเองหายหมดครับ นี่แหละครับ พิษแบบชัดๆ พี่ธีร์ว่าชีวิตเรามันเหมือนมือถือครับ ต้องชาร์จแบตทุกวัน แต่ถ้าเราอยู่ใกล้คน toxic มันเหมือนเรามีแอปที่ดูดแบตตลอดเวลา ต่อให้เราชาร์จยังไง แบตก็หมดไว <laughs> บางทีอยู่ใกล้ๆจนรู้สึก เฮ้ย หรือเราต้องพก power bank สองอันแล้วเนี่ย แต่ความจริงคือมันไม่ควรเป็นแบบนั้นครับ
โอเค ตอนนี้เราก็รู้จักแล้วว่า คน toxic คือใคร และทำไมเขาถึงส่งผลต่อเราได้มากขนาดนี้ ต่อไปเราจะไปคุยกันต่อว่า แล้วเราจะรับมือยังไงดี จะตัดออกไปเลยไหม หรือจริงๆ แล้วเรามีวิธีอยู่กับเขา โดยที่ไม่เสียพลังงานไปมากกว่านี้ บอกเลยนะครับ ไม่ง่าย เพราะบางทีคน toxic ที่เราเจอ ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานที่เราจะเลี่ยงได้ แต่เป็นคนในครอบครัวหรือแฟนเราเลยด้วยซ้ำหนึ่งในวิธีที่ได้ผลที่สุดก็คือ การตั้งขอบเขต คน toxic ชอบข้ามเส้นครับ พอเราใจดีปุ๊บ เขาจะยิ่งเข้ามาเรื่อยๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติเรามีเพื่อนที่ชอบโทรมาระบายตอนตีสองทุกคืน ตอนแรกเราก็โอเคนะฟังฟังไป แต่พอเป็นทุกวันร่างกายเราแย่แน่ ๆ ถ้าเราไม่ตั้งขอบเขต เราก็จะกลายเป็นถังขยะอารมณ์ให้เขา ซึ่งบอกเลยไม่แฟร์กับเราเลยครับ สิ่งที่เราทำได้คือ บอกตรงๆครับว่า เฮ้ย เราเข้าใจนะว่าแกเครียด แต่ขอเป็นเวลากลางวันได้ไหม ตีสองเราขอพักผ่อนจริง ๆ มันอาจจะดูใจร้ายไปหน่อย แต่จริง ๆ แล้วนี่คือการปกป้องตัวเองครับ
เวลาเราอยู่ใกล้คน toxic นานๆ มันเหมือนเราโดนปล่อยสารพิษใส่ทีละนิดทีละนิด สิ่งสำคัญคือ เราต้องหาพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย พื้นที่นี้อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่คอย support เรา อาจจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกดี เช่น ไปออกกำลังกาย ไปเดินเล่น ไปอ่านหนังสือเงียบๆ หรือแม้กระทั่งการปิดมือถือ แล้วให้เวลากับตัวเอง บางทีนะครับ การหายไปชั่วคราว ก็เป็นวิธีดีท็อกซ์ใจเราเหมือนกัน อันนี้เป็นความผิดพลาดที่หลายคนทำเลยครับ รวมถึงพี่ธีเองในอดีตด้วย คือพยายามจะเปลี่ยนคน toxic ให้กลายเป็นคนบวก แบบ เฮ้ย ถ้าเราทำดีกับเขา เขาน่าจะเปลี่ยนนะ แต่ความจริงคือมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ มนุษย์แต่ละคนมีพื้นเพ ความคิด และการเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน ถ้าเขายังไม่พร้อมเปลี่ยน ต่อให้เราพยายามยังไง เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเหมือนเวลาคุณพยายามเปลี่ยนคนที่ไม่ออกกำลังกาย ให้ไปฟิตเนสทุกวัน สุดท้ายเขาก็จะบ่นทุกครั้งว่าเหนื่อย ร้อน หรือไม่มีเวลาอยู่ดี ดังนั้นแทนที่จะไปเปลี่ยนเขา ลองเปลี่ยนการตอบสนองของเราแทนดีกว่าครับ
บางทีนะ เวลาเจอคน toxic ถ้าเราไปซีเรียสใส่ตลอด มันก็จะทำให้เรายิ่งเครียด สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้คือ เอาอารมณ์ขันมาใช้ สมมุติเรามีเพื่อนร่วมงานที่ชอบพูดเสียดสี แทนที่เราจะโกรธ ลองตอบกลับด้วยอารมณ์ขันเช่น โอ้โห วันนี้พี่กัดแรงนะครับ ต้องไปหาวัคซีนป้องกันหน่อยแล้ว <laughs> แน่นอนว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอ แต่ช่วยทำให้บรรยากาศเบาลง และเราก็ไม่เก็บมาคิดมากครับ เอาแบบใกล้ตัวเลย เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีดราม่าใหญ่ในโซเชียล เรื่องดาราคู่รักเลิกกัน แล้วแฟนคลับบางกลุ่ม toxic สุดๆ ไล่ด่ากันเอง แชร์ข่าวไม่จริงบ้าง สร้างความเกลียดชัง ถามว่าเราจะทำไง ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ในวงตรงนั้น นอกจากจะเสียเวลาแล้ว ใจก็จะหม่นไปด้วย สิ่งที่ทำได้คือ เลือกเสพอย่างมีสติครับ หรืออย่างตอนดราม่า ดาราทำคลิปคอนเทนต์เกินจริง บางคนก็ toxic ด้วยการด่าเละเทะ โดยไม่ดูข้อเท็จจริง เราที่เป็นผู้เสพ ต้องรู้จักตั้งขอบเขตด้วยเหมือนกันว่า เออ อ่านพอขำๆแล้วพอ ไม่ต้องลงไปทะเลาะด้วย
<laughs> เพราะบอกตรงๆครับ การไปเถียงกับคน toxic ในคอมเมนต์ มันเหมือนเราไปเล่นหมากรุกกับนกพิราบอะสุดท้ายเขาก็จะเดินเล่นเหยียบกระดาน แล้วบินหนีไปอยู่ดี
สุดท้าย ถ้าคน toxic คนนั้นมันเกินรับมือจริงๆ เราต้องกล้าที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นครับ พูดแบบนี้อาจดูโหด แต่มันคือการปกป้องตัวเองในระยะยาว บางทีเราพยายามแล้ว พูดดีแล้ว ตั้งขอบเขตแล้ว แต่เขายังทำร้ายเราด้วยคำพูดหรือพฤติกรรมซ้ำๆ ถ้าเป็นเพื่อนเราก็อาจจะค่อยๆห่างออกมา ถ้าเป็นแฟน มันอาจถึงเวลาที่ต้องยุติความสัมพันธ์นั้น เชื่อเถอะครับว่า ตอนแรกมันอาจเจ็บ แต่ในระยะยาว มันคือยาที่ดีที่สุด พี่ธีว่าชีวิตเราเหมือนการเลือกเพลงครับ เรามีสิทธิ์เลือกฟังเพลงที่ทำให้เรามีพลัง ถ้าเพลงไหนเปิดแล้วรู้สึกกดดัน เครียด หดหู่ เราก็แค่กดข้ามไป คนก็เหมือนกันครับ ถ้าคนไหนอยู่ใกล้แล้วทำให้เรามีความสุข มีพลังใจ ก็ควรเก็บไว้ แต่ถ้าใครอยู่ใกล้แล้วทำให้เรารู้สึกหดหู่ ก็อย่ากลัวที่จะกดข้าม
โอเคครับ ตอนนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่า การตั้งขอบเขตสำคัญแค่ไหน การหาพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง อย่าเสียเวลาเปลี่ยนคน toxic ใช้อารมณ์ขันช่วยลดแรงกดดัน และสุดท้ายคือ กล้าที่จะเดินออกมาเมื่อถึงเวลา ทีนี้เราจะเยียวยาใจตัวเองยังไงหลังจากเจอคน toxic เพราะบอกตรงๆเลยนะครับ แม้เราจะเดินออกมาได้หรือจัดการได้ แต่ใจเราก็ยังมีแผลอยู่ดี หลายครั้งที่เราเจอคน toxic ทำร้ายเราเนี่ย เรามักจะพยายามทำเหมือนไม่เป็นไร แต่ความจริงคือมันไม่เป็นไรไม่ได้หรอกครับ การจะรักษาแผลใจได้ ต้องเริ่มจากการยอมรับก่อนว่า เราเจ็บ เรารู้สึกแย่ เราเสียพลัง เราถูกทำร้าย แค่ยอมรับนี่แหละ คือก้าวแรกของการรักษาใจ เหมือนเวลาเราเป็นแผลถลกที่เข่า ถ้าเรายังทำเหมือนไม่เจ็บแล้วไปวิ่งต่อ มันก็จะอักเสบหนักกว่าเดิม อีกวิธีที่ช่วยได้มากคือ การได้คุยกับคนที่เรารู้สึกปลอดภัยจริง ๆ อาจจะเป็นเพื่อนสนิท คนในครอบครัวที่เข้าใจเรา หรือแม้แต่การปรึกษานักจิตวิทยา เวลาเราได้เล่าออกมา เหมือนเราได้เอาพิษที่อยู่ในใจออกมาด้วย มันเบาลงจริง ๆ ครับ ยกตัวอย่างนะ เคยไหมเวลามีเรื่องแย่ๆ แล้วไปเล่าให้เพื่อนฟัง ถึงเพื่อนจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร แต่แค่มีคนฟัง เราก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
<laughs> บางทีเพื่อนยังชงมุกให้เราขำด้วยซ้ำแผลใจก็สมานไวขึ้นอีก อันนี้เป็นอีกเทคนิคที่นักจิตวิทยาแนะนำเลยครับ ถ้าเราไม่สะดวกเล่าให้ใครฟัง ก็ลองเขียนลงสมุดแทน เขียนไปเลยว่าวันนี้เราเจออะไรมา เรารู้สึกยังไง ไม่ต้องห่วงว่าจะเขียนสวยหรือถูกหลักภาษา ขอแค่ระบายออกมาก็พอ การเขียนช่วยให้เราจัดระเบียบความคิด และเห็นความจริงชัดขึ้น บางครั้งเราจะพบว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วเราไม่ได้ผิดเลย เขาต่างหากที่เป็นคนปล่อยพิษใส่เรา
อย่าลืมนะครับว่าหลังจากโดนดูดพลัง เราต้องเติมพลังให้ตัวเองด้วยสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ใจเราสดชื่น บางคนอาจจะชอบไปวิ่งไปออกกำลังกาย บางคนอาจจะชอบฟังเพลง ดูซีรีส์อ่านหนังสือ หรือบางคนแค่ได้นอนพักให้เต็มที่ใจก็ดีขึ้นแล้วสำคัญคือเราต้องรู้ว่าอะไรคือถังน้ำใจของเรา แล้วหมั่นเติมมันอยู่เสมอครับ สิ่งที่คน toxic ชอบทำคือทำให้เราโทษตัวเอง เช่น เพราะเราไม่ดีพอเขาถึงปฏิบัติกับเราแบบนี้ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ พฤติกรรม toxic ของเขาคือการเลือกของเขาไม่ใช่ความผิดของเรา สิ่งที่เราทำได้คือฝึกปล่อยวาง ไม่เอาคำพูดหรือการกระทำของเขามาฝังไว้ในใจเรา เหมือนเวลาเราเดินอยู่ริมถนน แล้วมีรถผ่านมา แล้วน้ำสกปรกกระเด็นใส่เรา เราอาจจะหงุดหงิด แต่เราก็เลือกได้ว่าจะล้างออกแล้วเดินต่อ หรือจะปล่อยให้มันเปื้อนใจเราไปทั้งวัน
หาที่สุดอย่าลืมว่าประสบการณ์เจอคน toxic ก็สอนเราเหมือนกัน ประสบการณ์นี้เป็นครูครับ มันสอนให้เรารู้จักคุณค่าของตัวเองมากขึ้น มันทำให้เราเลือกคบคนดีๆ ได้แม่นขึ้น และมันสอนให้เรารู้จักปกป้องใจตัวเอง พี่ธีเชื่อว่าทุกแผลที่เราเจอ ถ้าเรารักษาดีๆ วันหนึ่งมันจะกลายเป็นรอยแผลเป็น รอยแผลที่บอกเราว่า เราเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้ว และเราก็เข้มแข็ง
ลองนึกถึงข่าวดราม่าที่เราเห็นกันบ่อยๆในโซเชียลนะครับ บางทีเราเห็นคนโดนไซเบอร์บูลลี่ โดนคอมเมนต์แย่ๆ จนสุขภาพจิตเสีย แต่บางคนเขาก็ลุกขึ้นมาพูด บอกความรู้สึก และเลือกที่จะหยุดอ่านคอมเมนต์พวกนั้น นั่นแหละครับ คือตัวอย่างการเยียวยาใจในชีวิตจริง คือเลือกไม่เสพพิษเพิ่ม และโฟกัสกับสิ่งดีๆ แทน คน toxic มีอยู่ทุกที่ครับ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ดูแลใจเราให้แข็งแรง และไม่ปล่อยให้ใครมากำหนดคุณค่าของเรา ถ้าใครที่กำลังอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์แบบนี้ อยากบอกเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตที่ดีขึ้น
ก่อนจะจบวันนี้พี่อยากให้เครดิตกับหนังสือเล่มนี้ครับ คือ ขั้นตอนรักษาแผลใจจากคน Toxic ที่นักจิตวิทยาแนะนำเขียนโดย Doctor Stephanie Moulton Sarkis สิ่งที่พี่เล่ามาทั้งหมดคือการสรุปและเล่าต่อในสไตล์อ่านมาเล่าเท่านั้น ถ้าใครอยากได้รายละเอียดลึกๆ เทคนิคแบบเต็มๆ อยากให้ไปหาซื้อเล่มจริงมาอ่านครับ คุ้มแน่นอน และถ้าเพื่อนๆช่องการเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องอ่านมาเล่าไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ธีร์ด้วยนะครับ